สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้ขอนำเสนอคดีที่มีชื่อว่าเสียงปืนในคฤหาสน์ทานตะวันครับซึ่งเป็นคฤหาสน์ทานตะวันเป็นที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็มีเสียงปืนเท่ากับว่าต้องมีคนตายด้วยปืนนะครับโดยเรื่องราวของคดีนี้อยู่ใน episode ที่ 264 นะครับเป็นการเดินทางไปที่อิสึเนาะแล้วก็มีผู้ว่าจ้างต้องการให้มาสืบนู่นสืบนี่ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันกับเรื่องราวในตอนที่ 264 เสียงปืนในคฤหาสน์ทานตะวันก่อนอื่นนะครับก็ต้องเปิดมากับความฮาเฮก่อนเลยนะครับคือเป็นความฮาเฮที่ว่าโมริได้รับการว่าจ้างจากทางลูกค้านะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยอยู่โตเกียวใช่ไหมครับก็ต้องเดินทางมาที่อิสึอย่างเงี้ยซึ่งอิสึเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูโคนันมาเรื่อยๆก็จะพอจับสังเกตได้ว่ามันอยู่ในจังหวัดชิซึโอกะแล้วผมก็เคยทำสักคลิปหนึ่งครับที่ว่าถ้าจะเดินทางจากโตเกียวมาชิซึโอกะเนี่ยก็คล้ายๆกรุงเทพหัวหินกินระยะเวลาก็ประมาณ3ชั่วโมงเนาะก็ต้องขับรถกันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าบ้านโมรินะครับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าเขามักไปเช่ารถอะไรพวกนี้มานะและทีนี้นะครับในตอนนี้เราจะได้รู้ว่าโมริไม่ต้องเช่ารถแล้วครับผมคือที่บอกว่าไม่ได้เช่ารถไม่ได้หมายความว่าเขาซื้อรถนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยไปขอจากสารวัตรเมงุเระมาครับคืออันเนี้ยโคนันมองออกว่าไปแบบว่าอ้อนวอนขอร้องนะครับท่านสารวัตรครับอยากจะแบบว่าขอยืมรถไปใช้หน่อยเพื่อจะไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยซึ่งใช้คำว่าโดยองค์รวมนะครับสารวัตรเมงุเระทนรำคาญไม่ไหวครับผมอ่ะจะเอาก็เอาไปอะไรเงี้ยนะครับเป็นการให้ที่ผมใช้คำศัพท์ว่าตัดรำคาญกันละกันเนาะซึ่งอันเนี้ยโมริเขาก็น่าจะกลัวเสียฟอร์มประมาณนึงไหมตอนที่ขับรถไปคุยกับรันกับโคนันประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ยโมริก็จะมีการบอกนะครับว่าที่จริงเนี่ยมันเป็นรถของท่านสารวัตรที่ว่าท่านสารวัตรแบบอยากจะให้ลองนั่งดูว่ารถคันนี้มันเป็นอะไรยังไงซึ่งรักษาฟอร์มไปงั้นน่ะแต่ความจริงก็คือตัวเองไปขอร้องมาตามที่บอกเมื่อกี้และทีนี้ก็เดินทางกันไปเรื่อยๆครับผมจนไปถึงสถานที่นั้นครับสถานที่ที่เป็นคฤหาสน์บ้านพักอันนี้ของลูกค้าของคุณลุงโมรินะครับก็จะเป็นคนที่มีชื่อว่าคานาซาวะริวอิจิโร่ครับซึ่งคนนี้นะครับผมเป็นสถาปนิกอัจฉริยะนะครับเรียกว่ารันเองก็ชื่นชมในผลงานของเขาอยู่เหมือนกันครับคือเดินทางมาถึงนะครับแล้วก็ฝนหยุดตกพอดีครับผมเมื่อกี้ตอนระหว่างเดินทางมาฝนมันจะตกใช่ไหมครับแล้วทีนี้คุณคานาซาวะริวอิจิโร่ก็มาทักทายนะครับผมอ๋อคุณนี่ยอดนักสืบที่ผมยินดีจะจ้างเป็นอย่างยิ่งส่วนโมริก็บอกว่าผมก็รู้จักคุณอย่างดีในฐานะสถาปนิกเลื่องชื่อที่เพิ่งได้รับรางวัลอะไรมานะนะครับซึ่งขณะกำลังแบบพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการได้รับรางวัลของคุณคานาซาวะนี้ก็จะมีเสียงพูดขึ้นมาว่าอ๋อเป็นรางวัลนานาชาติของหอศิลป์ร่วมสมัยที่เซี่ยงไฮ้นะครับซึ่งคนที่พูดนะครับก็จะออกเป็นกึ่งๆพนักงานด้วยลูกศิษย์ด้วยซึ่งตอนนี้มีเดินมา2คนคนที่พูดเมื่อกี้ก่อนครับผมคนนี้มีชื่อว่าอามาโมริมาซายะครับอีกคนหนึ่งคุณฮายาชิดะมาโคโตะครับผมสองคนนี้นะครับก็ใช้คำว่าเป็นคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแล ของคุณคานาซาวะริวอิจิโร่นะครับคือการเป็นสถาปนิกของเขานะครับก็ใช้คำว่าต้องมีลูกน้องอยู่ในใต้บังคับบัญชาซึ่งก็เป็น2คนนี้นอกจากจะเป็นลูกน้องในเรื่องของงานแล้วนะครับคิดว่าก็น่าจะมีการใช้งานในส่วนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของมาอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับก็ช่วยงานนู่นงานนี้ได้แล้วคราวนี้2คนนี้ก็สงสัยเลยว่าเอ้าอาจารย์ครับนี่ใครครับนี่อ่ะก็เป็นยอดนักสืบโมริที่จ้างมาสืบสวนเรื่องราวหนึ่งที่คุณคานาซาวะกำลังลำบากใจอยู่นะครับโดยตัวนี้เดี๋ยวโมริก็จะไปคุยกับคุณคานาซาวะส่วนรันเองก็อยู่สังเกตการภายนอกนะครับไม่ได้ไปคุยงานกับคุณพ่อขนาดนั้นเนาะสิ่งที่เป็น request ของทางคุณคานาซาวะนะครับนั่นก็คือรูปถ่ายจำนวนมากที่ลักษณะดูแล้วก็แอบถ่ายนั่นแหละครับมีรูปแอบถ่ายของตัวเองส่งมาแบบนี้คืออันเนี้ยมันก็ใช้คำว่าเราไม่สบายใจได้ใช่ไหมกับการที่ว่ามีใครก็ไม่รู้ถ่ายรูปเราแบบเป็นมุมเผลอๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ส่งมาอยู่เยอะๆมากมายนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเข้าข่ายว่าเป็นการก่อกวนแล้วทีนี้โมริก็จะถามว่าคุณไปสร้างความแค้นไปทำให้ใครขุ่นเคืองบ้างอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้คุณคานาซาวะก็ตอบอย่างมั่นใจนะครับว่า ก็ไม่มีนะครับคุณโมริผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปสร้างศัตรูกับใครอะไรเงี้ยซึ่งเขาพูดประโยคนี้ขึ้นมาเนาะแต่ว่าตอนเฉลยตอนท้ายผมก็ นะไม่ไปสร้างศัตรูจริงๆนะ <laughs> นะครับอ่ะใดๆก็ตามตัวนี้นะ confirm ตามนี้ให้คุณโมริก่อนคุณโมริก็จะบอกว่าเอาจริงๆนะคุณคานาซาวะจากประสบการณ์ของผมแล้วเวลาที่มีเรื่องของการก่อกวนส่งจดหมายคุกคามโทรศัพท์ข่มขู่อย่างเงี้ยโดยกรณีหลายๆครั้งมันก็จะมีลักษณะบอกได้ว่าเป็นคนใกล้ตัวครับผมคือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ก็รู้จักเราดีนั่นแหละเนาะทำทีว่าเหมือนเป็นคนอื่นคนไกลมาก่อกวนอยู่ห่างๆนะครับแต่ความจริงก็คือตัวเองที่เป็นคนใกล้ตัวคนสนิทคนรู้จักก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตัวนี้คุณคานาซาวะก็อึ้งเหมือนกันนะครับว่าโอ้จะมีคนใกล้ตัวเราที่เขาสามารถมาก่อกวนเราแบบอย่างนี้ได้ด้วยเหรอทีนี้ตัดมาทางฝั่งของพวกรันบ้างก็แล้วกันเนาะพวกรันนะครับก็จะมีการคุยกับพวกคุณฮายาชิดะนี่แหละประเด็นก็คือคุณคานาซาวะริวอิจิโร่นะที่บอกเมื่อกี้ว่าเขาจะได้รับรางวัลนานาชาติของหอศิลป์ร่วมสมัยที่เซี่ยงไฮ้เขาก็จะมีการเดินทางไปรับรางวัลพรุ่งนี้ครับผมคือด้วยการที่ก็อยากจะสบายใจก่อนไปอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการจ้างคุณโมริมาซึ่งอันนี้ผมมองว่าแม่งจ้างได้ค่อนข้างกระชั้นชิดนะเพราะถ้าเกิดว่าบินพรุ่งนี้แล้วอย่างนี้นะครับโมริแก้ไขสถานการณ์อะไรไม่ทันแล้วไอ้คนก่อกวนมันมาทำร้ายอะไรคุณคานาซาวะก่อนบินพรุ่งนี้ก็อาจจะแย่นะครับคือมันให้เวลาการสืบสวนน้อยเหลือเกินซึ่งตรงนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งเนาะแต่ทีนี้พูดถึงการไปรับรางวัลก็ต้องถามไงว่าคนที่เป็นแบบเสมือนลูกน้องทำงานภายใต้คุณคานาซาวะอย่างคุณฮายาชิดะกับคุณอามาโมริเนี่ยจะไปรับรางวัลด้วยหรือเปล่าคือหมายความว่ากลายเป็นผู้ร่วมเดินทางไปที่นู่นที่นี่ด้วยหรือไม่นะครับก็สรุปว่าไม่ได้ไป2คนนี้ก็เดี๋ยวเฝ้าบ้านให้อาจารย์เขานะครับแต่ที่จะไปก็คือจะเป็นภรรยาของอาจารย์โดยใดๆก็ตามแล้วตรงนี้ก็ต้องชื่นชมเนาะว่าอย่างอาจารย์เขาก็มีฝีมือของเขาจริงๆนะดูสิครับนะตึกนั้นเห็นตึกไหมตึกที่เป็นแบบตัวบ้านหลักของอาจารย์คานาซาวะนะครับคือมันเป็นตึกที่เหมือนจะมีการขยับได้ทีละเล็กทีละน้อยหรือเปล่าตรงนี้รันเขาก็สังเกตดีเนาะแล้วคราวนี้พอบอกว่าขยับได้ปุ๊บคุณฮายาชิดะอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการอธิบายว่ามันเป็นการออกแบบโดยตัวอาจารย์เองนะที่ว่าในวันวันหนึ่งประมาณ12ชั่วโมงมันก็จะแบบหมุนได้ครบรอบใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็สงสัยนะว่าทำไมต้องแบบ12ชั่วโมงหมุนได้รอบนึงด้วยล่ะคะซึ่งรันเขาก็ถามแบบซื่อๆอะไรเงี้ยนะ แล้วทีนี้คุณฮายาชิดะนึกย้อนไปว่าเว้ยทำไมอาจารย์ต้องตั้งตึกให้มันมีลักษณะแบบนี้ด้วยวะคือเป็นคนที่น่าจะสนิทแต่ก็ไม่รู้จุดประสงค์ในงานนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมไปถามอาจารย์ให้ละกันครับคุณรันครับขอถามภายหลังด้วยตอนนี้น่าจะยังคุยธุระอยู่แล้วตรงนี้ก็จะมีภรรยาของอาจารย์ปรากฏตัวขึ้นมาคนนี้มีชื่อว่าคานาซาวะมิซึโกะครับโดยโผล่มานะครับผมแล้วก็ดูรู้เลยนะว่าไม่น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสามีสักเท่าไหร่ครับมาในลักษณะที่พูดมีการเหน็บแนมนะครับแล้วก็ดูแล้วจะไม่ได้ล้อเล่นด้วยนะก็จะพูดประมาณว่าเนี่ยโอ้ยก็สร้างขึ้นมาแบบให้มันดูโดดเด่นให้คนสงสัยไปเรื่อยอ่ะคงไม่ได้มีความหมายอะไรที่มันลึกซึ้งขนาดนั้นหรอกจ้าซึ่งถ้ามันจะแค่นั้นจริงๆคุณฮายาชิดะก็ไม่ต้องไปถามให้รันแล้วนะแล้วคราวนี้เวลาก็ skip มานิดนึงประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะมีการจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวที่สวนบ้านของคุณคานาซาวะนี้นะโดยเวลาเริ่มงานปาร์ตี้บาร์บีคิวก็จะเป็นทุ่ม10 นาทีครับโมริมาถึง 6:40 นะครับเรียกว่าแบบคุยเรื่องงานกันแป๊บเดียวนะครับก็จัดปาร์ตี้บาร์บีคิวนี้กันซะแล้วโดยที่ว่าโมริก็คุยถูกคอกับคุณคานาซาวะอย่างดีนะครับแล้วทีนี้คุณมิซึโกะเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าดูความสัมพันธ์ของเขากับสามีไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะพอได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของแบบคนที่มาก่อกวนคนที่เป็น stalker มาสะกดรอยสามีตัวเองแบบนี้นะครับคุณมิซึโกะก็จะใส่เลยนะครับผมแนวๆว่าคุณเธอก็เมานิดนึงด้วยนะครับก็จะบอกว่าโอ้คุณโมริฉันน่ะอยากจะจ้างคุณเหมือนกันนะคะอยากให้สืบเรื่องของพฤติกรรมแย่ๆของสามีดิฉันหน่อยนะคะแล้วถ้าเกิดฉันหย่าได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวสมนาคุณคุณโมริเต็มที่เลยนะคะซึ่งอันเนี้ยภรรยาสงสัยว่าคุณสามีมีชู้หรือเปล่านะครับอ่ะต่ออีกสักช็อตหนึ่งนะครับคุณมิซึโกะยังขยี้อีกนะครับว่าไอ้พวกที่มันก่อกวนคุณนี่นะฉันบอกเลยมันไม่ใช่คนอื่นคนไกลหรอกค่ะเป็นพวกกิ๊กเก่าเป็นพวกแบบถ่านไฟเก่าของคุณที่มันต้องการมาทวงคุณคืนไปหรือเปล่าโดยตัวนี้ใช้คำว่าเป็นการเผาระยะประชิดใช่ไหมครับคุณคานาซาวะก็จะบอกเลยนะครับว่ามิซึโกะเธอนี่เมาจะแย่แล้วนะและเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องบินด้วยเนี่ยขึ้นเครื่องบินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะรู้สึกนะแล้วตรงนี้คุณมิซึโกะก็ยังไม่เลิกเผานะกับการที่บอกว่าเนี่ยไปรับรางวัลแค่นี้ไปคนเดียวก็ได้หรือจะไปกับพวกถ่านไฟเก่าของคุณก็แล้วแต่เลยนะคะแล้วตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าคุณคานาซาวะดูหงุดหงิดกับภรรยามากเลยใช่ไหมครับหงุดหงิดกับภรรยาจะว่าอะไรภรรยาต่อไหมไม่ครับผมอยู่ๆหันไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยหันไปหาคุณฮายาชิดะคุณฮายาชิดะนี่กำลังกินเนื้ออย่างอร่อยเลยนะครับเนื้อบาร์บีคิวอย่างเงี้ยนะครับก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยฮายาชิดะนายเนี่ยมัวแต่กินเนื้อแบบเนี้ยถึงได้คิดงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่ได้สักทีนึงนะเนี่ยนะซึ่งเดี๋ยวก่อนกินเนื้อแล้วก็เลยคิดงานไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะว่าดูเขาจะเริ่มพานๆจากที่แบบภรรยาของเขาเผาเขาไว้เยอะอารมณ์เสียก็มาลงกับลูกน้องแบบนี้แล้วตรงนี้คุณฮายาชิดะก็แบบเงียบซึ่งกำลังจะลุกเดินหนีหายไปใช่ไหมตรงนี้คุณคานาซาวะรีบถามเลยนะครับว่าเฮ้ยยังพูดไม่จบเลยจะรีบลุกหนีไปไหนฮะคุณฮายาชิดะก็บอกว่าผมจะไปเอาเบียร์มาเพิ่มแค่นั้นเองครับแค่นั้นนะครับคือตอนนี้ถ้าวิเคราะห์พฤติกรรมของคุณฮายาชิดะนะครับง่ายๆนะข้อที่1เขาน่าจะโดนแบบนี้บ่อยข้อที่2คือถ้าเกิดว่ามองในมุมที่เขาเก็บกดขนาดนี้แล้วไอ้การที่เขาโดนมาบ่อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วถึงขั้นที่ไปเก็บกดถึงขีดสุดแล้วไม่แน่วันนี้อาจจะเป็นวันก่อเหตุของเขาก็ได้แล้วคุณมิซึโกะก็จะเอาอีกแล้วครับผมโอ้โหบอกได้เลยไม่แผ่วจริงๆคุณภรรยานะคุณคะอย่าไปแบบว่าจี้อะไรกับคุณฮายาชิดะเยอะสิเนี่ย ต่อให้เป็นสุนัขที่เราเลี้ยงเชื่องแค่ไหนนะถ้าเราไปเล่นอะไรกับเขามากๆแบบนี้เขาก็อาจจะแว้งกัดเราได้เนาะคุณอามาโมริซึ่งคุณอามาโมริก็ no comment นะครับไม่ค่อยอยากพูดเยอะน่าจะโดนมาเยอะเหมือนกันคล้ายๆกับที่คุณฮายาชิดะโดนอย่างนี้นะพอพูดประเด็นนี้ปุ๊บก็บ่ายเบี่ยงนิดหน่อยนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปเอาถ่านมาเพิ่มกันแล้วกันเนาะย่างบาร์บีคิวกันสนุกสนานตรงนี้โดยที่ว่าตอนนั้นเป็นเวลาทุ่ม 25โดยถ้านับจากเวลาแล้วเนี่ยคุณฮายาชิดะไปเอาเบียร์เมื่อกี้ตอนทุ่ม 20ครับผมทุ่ม 25คุณอามาโมริจะไปเอาถ่านมาเพิ่มแล้วก็ฝากโคนันคุงดูเนื้อให้นิดนึงนะอย่าให้เนื้อมันไหม้เกินไปอ่ะแล้วคราวนี้พอเดินไปปุ๊บคุณฮายาชิดะก็กลับมาแล้วคุณมิสโกะก็จะเริ่มหวานๆคุณโมรินะครับว่าคุณโมริคะสลัดนั้นน่ะกินกับ dressing นี้อร่อยนะคะซึ่งเป็นถ้าเป็น dressing ก็คือเป็นน้ำสลัดใช่ไหมครับก็แนะนำคุณโมริไปคุณโมริก็จะบอกว่าฮะเดี๋ยวก่อนคุณมิสโกะครับอันนั้นมันขวดน้ำมันมะกอกไปเหรอ <laughs> นะครับซึ่งก็บอกว่าทำน้ำสลัดแล้วก็เอามาใส่ในขวดนี้เฉยๆและทีนี้สามีก็จะแซวนะครับว่าโอ้คุณโมริอย่าไปกินเลยครับต่อมรับรสของยายเนี่ยมันเพี้ยนมันผิดปกติไปแล้วนะเรียกว่าเป็นช็อตเอาคืนบ้างของคุณสามีแต่ก็ออกเป็นแนวแซวที่มันจะดูขำๆได้มากกว่าที่คุณภรรยาพูดเรื่องเมื่อกี้ถึงคุณสามีเนาะแล้วตอนนี้นะครับเป็นเวลาทุ่ม 29ครับผมคุณอามาโมริก็กลับมาใช่ไหมครับแล้วเอาถ่านมาเตรียมเติมแต่ทีนี้ก็จะบอกกับอาจารย์ด้วยนะครับว่ามันใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับซึ่งใกล้ถึงเวลาอะไรคุณคานาซาวะก็ลุกหายไปโดยตรงนี้ก็จะมีการเล่าโดยพวกลูกน้องลูกศิษย์นะครับบอกว่าเนี่ยช่วงนี้นะทุ่มครึ่งครับผมจะมีรายการสอนภาษาจีนซึ่งคุณคานาซาวะก็จะทำเป็นกิจวัตรนะครับที่ว่าเรียนภาษาจีนไว้นิดหน่อยแล้วก็ไอการกล่าวสุนทรพจน์ตอนรับรางวัลที่เซี่ยงไฮ้วันพรุ่งนี้ที่จะไปเนี่ยก็กะว่าจะพูดเป็นภาษาจีนนะครับอ่ะตรงนี้เชิญอาจารย์คานาซาวะส่วนที่เหลือก็ดื่มกินกันตามอัธยาศัยกันไปเรื่อยๆครับผมซึ่งเวลาผ่านไปอีกแป๊บหนึ่งเหมือนกันครับผมทุ่ม 35ครับโดยทุ่ม 35 นี้นะครับก็ใช้คำว่าเมากันได้ที่นะครับและคราวนี้คุณฮายาชิดะกินเนื้ออร่อยอร่อยเลยโมริก็ถามหาเบียร์อยู่ไหนเบียร์อยู่ไหนจะดื่มเพิ่มเติมหน่อยแล้วคุณฮายาชิดะก็เมื่อกี้ไปเอามาให้แล้วนะคุณโมริอยากเติมเบียร์เหรอครับได้ครับนี่เป็นไม่ต้องหาเบียร์เก่าแล้วเบียร์ใหม่ไปกินเลยนะครับผมสดๆเย็นๆซึ่งขณะกำลังจะ enjoy กันต่อตรงนี้แหละนะครับอยู่ๆก็มีเสียงปั้งขึ้นมาครับนะชื่อตอนมาเลยครับผม
เสียงปืนที่ดังในคฤหาสน์ทานตะวัน
มันดังขึ้นมาอะไรได้ยังไงวะนี่นะแล้วทีนี้ทุกคนก็ต้องรีบวิ่งกันไปดูครับโดยที่ว่าห้องที่คุณคานาซาวะเขาดูทีวีตรงนี้เนาะมันก็ถูกล็อกจากด้านในนะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องพังเข้าไปเท่านั้นโดยจังหวะจะพังเข้าไปก็ต้องใช้ขวานนะครับพอใช้ขวานแล้วเข้าไปในห้องก็คือมืดตึ๊บเลยนะครับพอมืดแล้วยังไงครับเปิดไฟสิครับเปิดไฟก็จะเห็นว่าคุณคานาซาวะนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็โดนยิงเสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งโอ้โหเป็นท่าถูกยิงเสียชีวิตที่มีคลาสมากๆนะครับนั่งแบบเรียบๆอยู่บนเก้าอี้เลยเนาะถ้าเห็นจากพื้นฐานแล้วเนี่ยคาดเดาได้ว่าน่าจะถูกลอบยิงโดยที่ตัวเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาขู่มีการยืนขึ้นมีการต่อสู้กันมันน่าจะเละเทะกว่านี้แต่อันเนี้ยคือนั่งนิ่งๆบนเก้าอี้แล้วก็ถูกยิงแบบนี้ใช่ไหมพอมีคนถูกยิงเสียชีวิตปุ๊บนะครับก็ต้องมีตำรวจมาตำรวจประจำอิสึหรือชิซึโอกะนะครับแน่นอนครับผมหมวดโยโกมิโซะมาแล้วจ้า มาคุยกับคุณโมริก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธสังหารในห้องอย่างแรกก็คือเปิดเข้ามาไม่มีครับหน้าต่างก็ล็อกด้วยนี่เป็นห้องปิดตายใช่หรือไม่ซึ่งเป็นห้องปิดตายนะครับแต่ทีนี้ ถ้ามองไปมันก็ดูจะมีร่องรอยของการที่กระสุนถูกยิงมาจากด้านนอกนะครับพอกระสุนถูกยิงมาจากด้านนอกปุ๊บเนี่ยต้องมองหาแล้วคือการมองหามันต้องเล็งดีๆด้วยนะครับเนื่องจากว่าเวลามันก็ผ่านมาประมาณนึงแล้วคือตำรวจเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงในการเดินทางมาที่นี่ใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมนะคฤหาสน์ทานตะวันมันจะมีการหมุนไป12ชั่วโมงครบ1รอบอย่างเงี้ยแล้วทีนี้หมวดโยโกมิโซะก็ต้องมีการกะสิครับว่าไอ้ตรงที่มีอะไรติดอยู่ตรงนั้นโอ้มันเอียงๆไปนิดนึงนะอ่ะซึ่งมันจะมีต้นสนอยู่ครับผมต้นสนที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าช่วงเวลาก่อเหตุเป็นทุ่ม35ใช่ไหมครับเท่ากับว่า1ชั่วโมงเนี่ยไอ้คฤหาสน์ทานตะวันเนี่ยมันก็จะเอียงไปประมาณ30องศานะครับซึ่งอันเนี้ยเจอปืนและทีนี้เห็นไปด้านล่างด้วยนะว่ามันจะมีของตกแต่งตึกของไอ้คฤหาสน์ทานตะวันเนี่ยมีร่องรอยอะไรติดอยู่ด้วยเดี๋ยวฝากทางพิสูจน์หลักฐานจัดการนะแต่ตอนนี้เราต้องไปที่ต้นสนต้นนั้นก่อนที่คาดว่าน่าจะเป็นต้นสนที่ใช้ในการยิงปืนเข้ามาในห้องห้องนี้นะครับและคราวนี้พอไปดูปุ๊บนะครับอย่างที่หนึ่งเลยคือไม่พบรอยเท้าอยู่บริเวณรอบๆต้นสนนี้ใช่ไหมโดยส่วนใหญ่รอยเท้ามันก็จะไปอยู่ตรงบริเวณพวกงานเลี้ยงปาร์ตี้บาร์บีคิวซึ่งแน่นอนครับผมคนก็เดินควักๆกันไปควักๆกันมาตรงบริเวณนั้นด้วยบวกกับว่าบริเวณนี้นะครับช่วงที่โมริเดินทางมามันจะมีฝนตกครับผมโดยก็หยุดไปช่วงประมาณสักหลัง 6:30 นอย่างเงี้ยถ้าไม่มีรอยเท้าก็แปลว่าไม่มีใครที่เข้ามาใกล้ๆกับบริเวณนี้หลังจากฝนหยุดตกไปเลยใช่ไหมทีนี้อาวุธสังหารที่อยู่บนต้นสนนั้นก็จะเป็นปืนไรเฟิลครับผมปืนไรเฟิลเนี่ยมีร่องรอยของการเปียกแสดงว่ามันติดตั้งมาตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วทีนี้พอข้ามผ่านเวลาที่ฝนตกมาใช่ไหมครับมันก็เล็งไว้เฉยๆนะและทีนี้ที่น่าตกใจก็คือว่ามันสามารถยิงเข้ากระบาลของคุณคานาซาวะได้แบบแม่นเป๊ะขนาดนี้แสดงว่าเขาก็ต้องกะเกณฑ์มาดีมากๆเลยนะเนี่ยนะประเด็นต่อมาก็คือว่าไม่มีรอยเท้าของการปีนมาที่นี่แล้วคนร้ายเขาใช้วิธีการไหนแล้วเขายิงแล้วเขาไปไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ดูเพิ่มเติมว่ามันจะมีส่วนยื่นออกไปนะครับที่ไปทางทะเลได้กึ่งๆเหมือนจะเป็นทางลาดเป็นเหวขนาดเล็กอย่างนี้เนาะคือจะโดดลงทะเลเนี่ยอันนี้ไม่น่าใช่แล้วด้วยเพราะว่ามองไปปุ๊บมันจะมีหาดทรายก่อนไปถึงทะเลนะครับแล้วอีตรงต้นสนลงไปทางเหวนั้นแล้วก็ไปตรงหาดทรายสังเกตว่ามันจะมีร่องรอยอันนึงซึ่งเป็นร่องรอยของเอ็นตกปลาครับผมตรงนี้ก็คาดว่าอาจจะมีการเซตไอ้พวกแบบปืนไว้บนต้นสนนี้นะครับแล้วทีนี้ตัวคนร้ายไม่ต้องมาเหนี่ยวไกเองแต่อาจจะใช้กลไกอะไรบางอย่างในการที่จะยิงปืนจากตรงนี้ได้โดยที่ก็จะเห็นว่ามีตุ้มถ่วงที่ผูกอยู่กับเส้นเอ็นอันนั้นด้วยนะครับเป็นไปได้ว่าคนร้ายจะเป็นคนนอกที่เอาไอ้ส่วนตุ้มเอ็นอันนี้นะครับมาโยงไว้แล้วก็ดึงฉุดกระชากให้ปืนมันลั่นไกแล้วก็ไปโดนคุณคานาซาวะตามที่บอกซึ่งถ้าเกิดว่าคนร้ายเขารู้เวลาเขารู้ความแม่นยำได้ขนาดนี้นะครับแสดงว่าเขาก็เตรียมทางหนีทีไล่แล้วก็อาจจะหนีหายไปแล้วด้วยก็ได้แล้วตรงนี้โมริก็จะอธิบายให้นะครับว่าช่วงนี้คุณคานาซาวะก็จะมีพวกโรคจิตมาก่อกวนเขาก็อาจจะเป็นผู้ก่อเหตุที่มาลอบยิงคุณคานาซาวะในกรณีแบบนี้ก็ได้เนาะซึ่งทั้งเรื่องของการเจอไออาวุธเรื่องของวิธีการทั้งหมดเรื่องของการคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนะครับโคนันเขาจะคอมเมนต์ว่า แปลกมากที่คุณลุงสันนิษฐานอย่างถูกต้องมาจนถึงตอนนี้นะครับ <laughs> คือแบบแหมให้โมริเขาได้เกิดบ้างนะคือสุดท้ายแล้วจะถูกหรือไม่ถูกมันก็คือการสันนิษฐานอย่างมีหลักการตรงนี้โคนันก็ชื่นชมโมริจากใจจริงนั่นแหละครับไม่ได้แบบว่าติดตลกเลยนะแต่ประเด็นที่โคนันสงสัยอยู่ก็คือว่าทำไมสายเบ็ดกับไกปืนมันยังมีโคลนอยู่ล่ะถ้าคุณลุงสันนิษฐานเมื่อกี้ว่ามันเป็นแบบช่วงกลางวันที่เขาวางอาวุธอ่ะมันก็เป็นไปได้ไม่ใช่เหรอว่าน่าจะแบบมีน้ำฝนชำระไอ้ส่วนโคลนที่ติดอยู่กับปืนทั้งหมดทั้งมวลนี้ออกไปแล้วแล้วตรงนี้ทีมงานของผู้หมวดโยโกมิโซะก็จะมีการมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนไรเฟิลนั้นนะครับสรุปว่าเป็นปืนของตัวคุณคานาซาวะเองครับ แล้วทีนี้มีการส่งซ่อมแล้วไม่รู้อีท่าไหนนะครับผมมีการโฉบระหว่างทางแล้วก็เอามาใช้ในการฆ่าเจ้าของเองแบบนี้นะนอกจากนั้นแล้วนะครับผมไอ้ส่วนของตกแต่งตึกที่มันเหมือนเป็นแง่งเหล็กนะครับมันก็จะมีคราบบางอย่างเมื่อกี้ที่เห็นซึ่งสรุปแล้วว่าเป็นคราบน้ำมันครับคือโดยวิธีการองค์รวมเนี่ยคาดการได้แล้วว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกแต่ใดๆก็ตามสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมตอนนั้นแต่ละคนอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างนะครับโดยที่ว่าก็มีการเริ่มไล่ไทม์ไลน์นะครับ 6:40 คุณโมริมาถึงที่นี่เข้าไปคุยงานกับคุณคานาซาวะผ่านไปไม่นานประมาณทุ่ม10นาทีก็เริ่มปาร์ตี้บาร์บีคิวกันนี้แล้วคุณฮายาชิดะไปเอาเบียร์ตอนเวลาทุ่ม20นะครับไปประมาณ2นาทีแล้วก็กลับมาหลังจากนั้นคุณอามาโมริก็ไปเอาถ่านตอนเวลา 1 ทุ่ม 25 นาทีไปประมาณ4นาทีก็กลับมาทุ่ม 29 คุณอามาโมริบอกว่ารายการที่อาจารย์ดูทุกวันนั้นมาแล้วนะช่วงคาบเกี่ยวทุ่มครึ่งนั้นคุณคานาซาวะก็ไปฉายเดี่ยวอยู่ในห้องตัวเองแล้วก่อนช่วงเวลาที่ได้ยินเสียงปืนก็คือช่วงทุ่ม 35 ตอนนั้นนะครับโมริก็เพิ่งกลับมาจากห้องน้ำที่ว่าเขาถามหาเบียร์ของเขาใช่ไหมครับนั่นแหละครับเป็นเวลาเกิดเหตุโดยที่ถ้าอธิบายจากจุดนี้บอกได้นะครับว่าไอ้ช่วงเวลาที่เกิดเหตุหนึ่งก็คือถ้าคนร้ายเป็นคนในเขาไม่ได้ไปยิงด้วยตัวเองแน่นอนนะครับข้อที่2ก็คือถ้าเกิดว่าคนร้ายเป็นคนในแล้วเขาจะฆาตกรรมอย่างแม่นยำได้ขนาดนี้เขาก็ต้องมีทริคในการที่จะเกี่ยวข้องกับพวกเส้นเอ็นตุ้มถ่วงแล้วก็ที่จริงจะบอกว่าไอ้ตรงเส้นเอ็นนะครับมันมีแท่งเหล็กที่เป็นคล้ายๆรูปตัวทีเอาไว้แบบว่าเหนี่ยวไกปืนด้วยใช่ไหมโดยยังไม่รู้ตัวคนร้ายแบบนี้โคนันก็ต้องไปคุยกับทางทีมตำรวจที่เขายังสืบเกี่ยวกับที่เกิดเหตุเพิ่มเติมอยู่นะซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะระบุได้ว่าวิธีการแบบนี้คนร้ายจะใช้ไอ้อุปกรณ์มันต้องมีข้อมูลเป็นตัวเลขพอไปคุยกับพวกคุณตำรวจนะครับคุณตำรวจครับพอดีคุณลุงโมริเขามีเรื่องอยากจะให้สอบถามเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับข้อมูลที่ได้มาก็คือว่าตัวตึกอันนี้นะครับคฤหาสน์ทานตะวันเนาะมันจะมีความยาวประมาณ20เมตรแล้วระยะปืนเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ10เมตรจากต้นสนตรงนั้นใช่ไหมแล้วทีนี้สายเบ็ดครับผมอันนี้ก็มีความยาวประมาณ10เมตร2เซนแล้วพอรู้ตัวเลขประมาณนี้ปุ๊บโคนันก็จะกะระยะเวลาได้ว่าถ้าเกิดว่าคนร้ายเขาจะลงมือมันต้องเป็น timing จุดนั้นพอเป็น timing จุดนั้นแน่นอนครับผมคนที่ออกไปจากที่เกิดเหตุในเวลานี้คือคนร้ายนั้นนั่นเองนานๆทีเราจะได้เห็นเนาะที่โคนันเขาจะระบุตัวคนร้ายด้วยกรอบของเวลาว่าถ้าคุณไม่อยู่กับทุกคนช่วงเวลานี้แสดงว่าคุณเป็นคนทำนะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นตัวบ่งบอกได้โดยที่ว่าโคนันก็กลับมานะครับผมแล้วรันก็พยายามหาตัวโคนันอยู่โมริก็บ่นไงว่าไอ้หนูนั่นหายไปไหนอีกแล้วนะเนี่ยนะแล้วตรงนี้โคนันก็ใช้นาฬิกาเข็มยาสลบยิงให้โมริหลับไปครับผม พอโคโกโร่นิทรามาแล้วปุ๊บโคนันก็ต้องบอกกับรันนะครับด้วยเสียงของโมริว่าพ่อหาเจ้าโคนันเจอแล้วล่ะแล้วก็พ่อรู้ตัวคนร้ายแล้วด้วยตรงนี้ก็จะมีการเรียกทุกคนมาเพื่อฟังซิว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงโดยที่ว่าหมวดโยโกมิโซะถามคำแรกเลยครับผมเอ้าคุณโมริเมื่อกี้บอกว่าคนร้ายเป็นคนนอกไม่ใช่เหรอโมริก็บอกว่า ลืมมันไปเถอะครับผมจะไล่เรียงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นให้ตามนี้วิธีการก็คือว่าคนร้ายพยายามที่จะหลอกให้เห็นว่าเป็นคนนอกลงมือแล้วก็อาจจะลงมือให้มันแบบจากระยะไกลนะครับคือไอการที่บอกว่าปืนวางอยู่ตรงนั้นแล้วคนร้ายลงมือจากระยะไกลมันก็มี2แบบนะครับแบบที่1ก็คือลงมือจากระยะไกลด้วยการที่ว่าตัวเองเป็นคนในแต่ทีนี้ไม่ใช่ครับคนร้ายเขาใช้แผนว่าให้เข้าใจว่าคนร้ายเป็นคนนอกด้วยการที่เอาไอ้ส่วนเบ็ดอะไรพวกนี้นะครับโยนไปทางฝั่งทะเลเนาะให้ดูเหมือนว่าลงมือจากระยะประมาณ10เมตรตรงนั้นนะครับผมชักไกปืนเสร็จแล้วตัวเองก็วิ่งหนีหายไปทางฝั่งทะเลอะไรเงี้ยนะครับโดยตรงนี้นะจะบอกให้ว่าวิธีการที่คนร้ายเขาใช้แล้วมันเป็นทริคที่อาจจะหลอกตาพวกเราได้เป็นอย่างไรครับก็ให้หมวดโยโกมิโซะนั่นแหละเนาะช่วยซึ่งหมวดโยโกมิโซะนะครับก็จัดไปนะครับผมคุณโมริทำอะไรบ้างก่อนอื่นต้องเอาหนังสือพิมพ์มาม้วนครับผมให้มีลักษณะเป็นพลองท่อนให้มันมีความยาวประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เทปกาวสองหน้าในการที่จะปิดไม่ให้ไอ้หนังสือพิมพ์มันคลี่ออกมาก่อนเนาะแล้วไอ้ส่วนของเศษเทปกาวตัวนี้นะครับเมื่อกี้โคนันไปดูกับทางพนักงานตำรวจแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมีการเจอที่เกิดเหตุด้วยซึ่งอันนี้นะครับให้หมวดโยโกมิโซะสาธิตเนาะก็ใช้กาวสองหน้าแบบเดียวกับคนร้ายซึ่งเป็นแบบเดียวกันซึ่งก็คนร้ายใช้วิธีการนี้ใช่ไหมก็เลยจะให้สาธิตแล้วทีนี้เอาไอ้แท่งเหล็กที่มีลักษณะเป็นตัวทีไปเสียบไว้ตรงไกปืนแล้วมันก็จะติดเอ็นด้วยใช่ไหมเสร็จแล้วใช้ไอ้ส่วนปลายพองเนี่ยนะครับลากเอ็นไปพาดกับไอ้ตรงบริเวณที่เป็นเหล็กที่ตกแต่งตึกนะครับซึ่งเอ็นที่มีการผูกเหล็กตัวทีนั้นไว้แล้วตรงไกปืนนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นตุ้มถ่วงโดยเอ็นเนี่ยมันพาดตรงตึกคฤหาสน์พอดีใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมนะว่าคฤหาสน์มันจะค่อยๆหมุนตลอดเวลาครับพอจังหวะนี้มีการวางแล้วพอถึงเวลาอันสมควรตึกหมุนปุ๊บนะครับผมสายเบ็ดที่มันเกี่ยวกับตุ้มถ่วงแล้วก็มีพาดไปตรงไกปืนด้วยนะครับมันจะทำให้ส่วนเอ็นถูกทิ้งตัวลงมาพอเอ็นทิ้งลงมาตรงนั้นคิดซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็จะไปกระชากไอ้ส่วนไกปืนดังปั้งขึ้นมาครับผมช่วงเวลาทุ่ม 35พอดีเป๊ะโดยอันนี้ต้องบอกด้วยนะครับว่าคนร้ายเขาก็มีความรอบคอบเอาทิชชู่ชุบน้ำมันแล้วก็เอาไปวางไว้ไอ้ตรงที่บริเวณที่ตกแต่งตึกโดยระบุเวลาว่าคนที่มีโอกาสทำประมาณนี้ได้เนาะมันจะกินเวลาประมาณสัก2นาทีครับ2นาทีในการเตรียมการโดยคนร้ายที่ทำก็จะเป็นคุณอามาโมริครับผมนะฮะโดยในเชิงหลักฐานทางเวลานะครับโมริคลี่คลายสถานการณ์แบบนี้ครับทุ่ม 25 ที่คุณอามาโมริออกไปเขาไปเตรียมการซึ่งระยะเวลาที่เขาไปเอาถ่านมาใช่ไหมครับเขาเตรียมการตรงนี้เสร็จแล้วเพื่อให้รอไอ้คฤหาสน์หมุนไปแล้วก็กระชากไกปืนใช่ไหมครับเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะกินเวลาประมาณสัก10นาทีคือตรงเนี้ยมันเอาไว้เช็คย้อนคือคุณโมริเนี่ยเขาบอกว่าปืนมันลั่นไกตอนทุ่ม 35 เท่ากับว่าถ้าย้อนเวลา10นาทีคนที่ไม่อยู่ในช่วงเวลาทุ่ม25ก็จะมีแค่คุณนะครับคุณอามาโมริเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เถียงไม่ได้นะครับจากระยะเวลาที่กะเกณฑ์เมื่อกี้แล้วเนี่ยมันใช้เวลา10นาทีจริงๆใช่ไหมหมายความว่าถ้าปืนมันยิงตอนทุ่ม30นะครับตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่อาจารย์เข้ามาในห้องพอดีแล้วก็ถูกยิงตายถ้าคิดจากการคาดไกปืนไอความยาวของเบ็ดอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยด้วยวิธีการเดียวกันนะมันก็จะหมายความว่าคนร้ายเตรียมการตอนทุ่ม20ซึ่งก็จะกลายเป็นคุณฮายาชิดะแต่อันนี้ไม่ใช่ไงทุกอย่างเนี่ยมันถูกเตรียมการมาแล้วโดยคุณอามาโมรินะครับว่าอาจารย์จะต้องไปนั่งในบริเวณนี้ดูรายการตรงนี้อยู่ในห้องนี้นะครับแล้วเวลาที่ไกปืนจะดังมันถูก fix มาแล้วว่าเป็นทุ่ม35นั่นหมายความว่าการที่คุณอามาโมริลุกไปเอาถ่านมาเนี่ยตอนทุ่ม25อันนี้ก็อยู่ในการคำนวณของเขาเหมือนกันซึ่งพอไม่มีอะไรแก้ต่างแล้วนะครับคุณอามาโมริก็ยอมรับโดยดีนะว่าเขาฆ่าเป็นเพราะว่าทุกคนนะยังไม่รู้ธาตุแท้ของเจ้าคานาซาวะริวอิจิโร่คนนั้นหรอกครับรู้ไหมครับว่าผลงานนานาชาติของหอศิลป์ร่วมสมัยที่เซี่ยงไฮ้นั้นนะผมเป็นคนออกแบบเองกับมือนะแต่ทีนี้คุณคานาซาวะเขาเอาผลงานนั้นไปเคลมว่าเป็นผลงานที่เขาออกแบบเองนะครับโอ้โหเป็นเคสขโมยผลงานอีกแล้วจ้าซึ่งตรงนี้แน่นอนครับผมโดนขโมยผลงานไปแล้วแล้วเขาก็คุยดีๆแล้วนะไม่ใช่ว่าโดนขโมยผลงานไปปุ๊บจะวางแผนฆ่าเลยเขาไปคุยกับอาจารย์คานาซาวะว่าผมนับถืออาจารย์มากแท้ๆทำไมอาจารย์ทำแบบนี้อาจารย์ก็บอกว่าขอให้เธอเจียมกะลาหัวหน่อยนะผลงานเนี้ยมันถูกนำเสนอโดยชื่อของฉันมันถึงได้เป็นผลงานที่เลื่องชื่อแบบนี้ได้คือจะสื่อประมาณว่าถ้าเธอเป็นคนโนเนมแบบเนี้ยต่อให้เอาผลงานนี้ไปเสนอสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ผลงานธรรมดาธรรมดาไงเป็นคำที่ฟังแล้วมันก็เจ็บมากๆสำหรับคุณอามาโมรินะครับคุณอามาโมริที่ฟังแบบนี้ว่าอาจารย์คือแบบเห็นแก่ตัวเกินไปแล้วอะไรเงี้ยขโมยผลงานของตัวเองไปเคลมแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยถึงกับสาบานกับตัวเองเลยนะครับว่าจะไม่ยอมให้คานาซาวะริวอิจิโร่คนนี้ไปรับรางวัลที่เซี่ยงไฮ้ได้โดยเด็ดขาดซึ่งอันนี้นะครับถ้ามองจากการกระทำของคุณอามาโมรินะผมว่าเขาพลาดเรื่องหนึ่งครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการเฉลยว่าเขาเป็นคนส่งพวกรูปก่อกวนอะไรพวกนี้ให้กับคุณคานาซาวะนะครับและทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าคุณคานาซาวะเนี่ยเขาให้คุณโมริมาที่นี่เพื่อที่จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องรูปก่อกวนนี้ด้วยจะให้สืบให้ว่าอะไรยังไงซึ่งหมายความว่าถ้าคุณอามาโมริวางแผนที่จะฆาตกรรมวันนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ส่งรูปก่อกวนเท่ากับว่าไอการมาของโมริก็จะไม่มีนะครับโมริก็จะไม่ได้รับการว่าจ้างอะไรพวกนี้และตรงนี้คุณอามาโมริยังพูดอีกนะครับว่าสิ่งที่มันผิดพลาดจากการคำนวณของผมมีแค่อย่างเดียวก็คือคุณโมริโคโกโร่มาในวันนี้นะครับซึ่งถ้าจากการวิเคราะห์ของผมเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็ใช้คำว่าคุณนั่นแหละครับคุณอามาโมริที่สุดท้ายแล้วเหมือนเป็นตัวแปรในการทำให้คุณโมริต้องมาวันนี้นะครับจากการว่าจ้างของคุณคานาซาวะนั้นเพราะคุณดันไปส่งรูปก่อกวนให้กับคุณคานาซาวะด้วยประการฉะนี้นี่เองครับอ่ะจบกันไปนะครับผมเคลียร์คดีเสร็จแล้วก็ขับรถกลับกันเอารถนี้ไปคืนให้กับท่านสารวัตรกันเถิดนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นความเซ็งบางอย่างของรันนะครับรันเนี่ยเขามีท่าทีเซ็งๆเบื่อๆของเขาแล้วก็โคนันถามไปว่าพี่รันเป็นอะไรไปแหละครับ รันเขาก็จะบอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันทำให้พี่รู้สึกหมดศรัทธากับคนที่ถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะ ซึ่งการพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าเนี่ยอัจฉริยะในเชิงของสถาปนิกที่เราฟังผลงานของเขามาเห็นผลงานของเขาสุดท้ายแล้วเป็นผลงานที่ขโมยจากคนอื่นมาแบบนี้นะเหรอรันเขาก็แบบว่าหมดศรัทธาตรงนี้แล้วโมริก็จะพูดติดตลกของเขามานะครับว่าเอ้าอย่างนี้ก็แปลว่าแกหมดศรัทธาในตัวพ่อด้วยใช่ไหมรันเป็นเพราะว่าอัจฉริยะโมริโคโกโร่มันเป็นคนละคนกับคนนี้ยังไงล่ะนะครับ <laughs> ซึ่งการพูดแบบนี้โคนันก็จะปิดตอนให้กับเราด้วยประโยคที่ว่า <laughs> ก็รู้ตัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับคุณลุง <laughs> นะครับคือในความหมายก็คือว่าโมริที่กำลังขับรถอยู่วันนี้มีสติสัมปชัญญะกับโมริโคโกโร่นิทราเนี่ยเป็นคนละคนกันนะครับซึ่งความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับกับการที่ว่าคนที่ไขคดีทุกครั้งมันก็คือโคนันนะครับโคนันก็เลยหัวเราะแห้งส่งท้ายให้เราได้เห็นกันด้วยประการฉะนี้ครับอ่ะหมดไปนะครับผมกับเรื่องราวของเสียงปืนที่ดังในคฤหาสน์ทานตะวันครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมชื่นชอบประเด็นไหนตรงไหนอะไรยังไงความดราม่าวิธีการก่อคดีฆาตกรรมหรือเรื่องราวของอะไรในคดีนี้นะครับมีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ